มาจ้า มาทานข้าวกันจ้า อาหารหวานคาวพร้อมเลย ครัวไทยในสวีเดนวันนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า ได้เวลาพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้มาดูกันนะคะว่าแม่ครัวจะพาจัดเมนูอะไรบ้าง ครัวไทยในสวีเดนจ้า เราจะมาดัดแปลงในสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้นะจ๊ะ เป็นอาหารหวานคาวเลยจ้า วันนี้เรามาเริ่มจากกะปิที่เราเอาไปจี่ในเตาผิงมา หรือว่าจี่เคยนะคะ แล้วนี่คือน้ำเชื่อมที่เหลือจากการทำว่านหางจระเข้ลอยแก้วนะคะ นี่คือไข่ขาวที่คุณแลมโบ้แยกเอาไว้ในวันที่ทำสปาเกตตี้เห็ดดำ แล้วมีฟักทองเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆตามมาค่ะ มาเข้าครัวเพลินๆกันนะคะ ตะไคร้ค่ะ citrongrad นะคะ พริกแดงจินดาจ้ะ ชิลี เกลือนิด salt หอมแดงค่ะ rödlök ตำพอหยาบๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็นำมาใส่ถ้วยนะคะ อันนี้คือไข่ขาวนะคะ ที่แยกไว้วันก่อนเนาะ 4 ฟองของคุณแลมโบ้ เราตอกไข่ไป 3 ฟองนะคะ เราใส่เห็ดดำนะคะ trattkantareller ค่ะ ปรุงด้วยรสดีนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสเติมเอานะคะ กะเอาค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะเหยาะไปนิดๆจ้ะ จากนี้เราก็มาตีทุกส่วนให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่เขาแตกจ้ะ ตีไข่ให้แตก เมื่อไข่ผสมกับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ เสียดายพริกจ้ะ เราก็มาตีให้ทุกส่วนเข้ากันอีกครั้งนะคะ นี่ขนาดยังไม่สุกนะคะ หอมเครื่องเทศแล้วค่ะ ปาปริก้าหรือว่าพริกหวานนะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆ เราใส่ไปเลย จากนี้เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราจะใช้หม้อนึ่งไฟฟ้าของคุณแม่ฉลวยพินประดับที่ให้มาจากเมืองไทยนะคะ รอน้ำเดือดเดี๋ยวเอาไปเข้าเตานึ่ง น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาชั้นซึ้งไข่มาวางไว้ในหม้อนะคะ ในระหว่างที่เรารอไข่ตุ๋นสุกนะคะ เราก็มาตำน้ำพริกค่ะ ชิลลี่ พริกแดงจินดาสุกจ้ะ คุยกับคุณเลมโบกระเทียมค่ะ วีดเลิกนะคะ นี่ก็โหเปิดออกมาหอมมากค่ะกะปิกะปิกะปิ เราจะใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะคะ อันนี้เราตำครั้งหนึ่งโอ้โห ทานได้เป็นปีเลยนะคะ แล้วยิ่งจีกะปิแบบนี้ด้วย จีเคยจีเคยค่ะ เราก็มาตำพริกกระเทียมกับกะปิส่วนนี้ให้เขาละเอียดก่อนนะคะ เสียงดังหน่อยนะ คุณเลมโบกำลังอุ่นสปาเกตตี้ของเขาอยู่ค่ะตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดได้ประมาณนี้นะคะ จากนี้เราก็ใส่กะปิในส่วนที่เหลือเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ จีเตาผิง แล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานจัดไปตามชอบเลยนะคะ ชูรสจ้า จากนี้ก็ตำตำตำทิ่มทิ่มทิ่มให้น้ำตาลปี๊บเขาเข้ากับกะปิเข้ากับเครื่องที่เราตำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราบีบมะนาวก็จะมีน้ำออกมา เราจะเน้นแบบตำแห้งๆ หรือไม่งั้นก็อาจจะใส่น้ำที่ต้มสุกแล้วปล่อยให้เย็น เราจะเก็บถนอมไว้ทานนานๆจ้ะ โอ้ ได้ต่อดองดูกเมี่ยงดูเกลี้ยง พี่น้องเออน้ำลายยศใส่โครกแล้วแล้ว คือตอนนี้ไข่สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูไข่ก่อนที่จะปรุง มาดูไข่ของเราค่ะ เอามาตั้งในครัวคุณเลมโบ้นะคะ เพราะว่าครัวไทยเราไม่ว่างจ้ะนี่นะคะ เขาขึ้นประมาณนี้เลย หอมมาก ออมจะปิดไฟเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ จากนี้เราก็มาดูน้ำพริกเราต่อนะคะ คือ ปิดไฟแล้วสำหรับไข่ตุ๋นทรงเครื่องเห็ดดำของเราค่ะ หอมได้แรงออกจริงๆเนี่ย เราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานจัดการได้ตามชอบนะพี่น้องนะ เติ้นกินเองนะ <laughs> มะนาวนี่คือ เอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราบีบ น้ำมะนาวก็จะล้างเอาสิ่งสกปรกที่เปลือกเขามาใส่ได้ โอ้ น้ำลายแตก ความเปรี้ยว นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็กำลังหุงร้อนๆ เดี๋ยวหอมจะเอาข้าวมาเช็ดครกนะคะ เดี๋ยว แอบชิมค่ะ ขอเติมมะนาวอีก อ้าว มีเม็ดลงไปอีกค่ะ เม็ดไม่เอานะคะ เอาแต่น้ำ ได้แล้วค่ะ เพราะว่ารสชาติมันร่อยแล้วแหละ ถูกใจแม่ครัวแล้วแหละค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ได้น้ำพริกแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า ตั้งหม้อนะคะ เราใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ 400 ml ใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะ ล้างกระป๋องลงไปลงนิดนึงนะ นิดเดียวนะคะ เราจะทำฟักทองแกงบวชหรือว่าบวชฟักทองนะคะ นี่นะคะ นี่คือพุ่มป่าฟักทอง อันนี้ให้ลูกคนละลูกกันนะคะ อันนี้คือลูกที่คุณเลมโบ้ซื้อมาให้ล่าสุดจ้ะ ของเก่ายังกินไม่หมดซื้อมาอีก เมื่อกะทิเดือดนะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้า lite salt แล้วเราก็นำฟักทองนะคะ ฝานให้เรียบร้อยนำไปล้างลงมาในหม้อเลยครับ วันนี้มีทัพพีกะลามะพร้าวนะคะ ด้ามด้วยไม้ตาลจะซื้อมาจากสวนจตุจักรเมื่อ 3 ปีที่แล้วจ้า พอกะทิมันข้นไม่ให้เขาติดก้นหม้อค่ะ เราจะต้องต้มให้ฟักทองเขาค่อนข้างสุกสัก 85% หรือ 90% นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำเชื่อม ที่เหลือเอาไว้ในตู้เย็น เป็นน้ำเชื่อมที่เราทานกับว่านหางจระเข้ลอยแก้วนั่นแหละ บอกไปแล้วเนาะ เรามาดูว่าฟักทอง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปเขาเริ่มสุก สุกแล้วค่ะ เรามาใส่น้ำเชื่อม นี่นะคะ น้ำเชื่อมนี้คือเราต้มใส่ใบเตยไว้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้คุณแลมโบ้ทานนะคะ นานๆก็ทานทีไม่เป็นไร ปิดไฟเลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟจ้า คุณแลมโบ้เขาขอทานก่อนนะหอม จะทานข้าวก่อนถึงทานของหวาน แต่คุณแลมโบ้เขาทานสปาเกตตี้แล้วค่ะ ขนมชั้นวันก่อนทานเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปเสิร์ฟแกก่อนนะคะ ดูหนังอยู่
อร่อยมากๆ
ขอบคุณค่ะ แกทานเพราะแกเคยทานจ้ะ ให้แกดูหนังไปก่อน เดี๋ยวไปจัดเมนู เดี๋ยวไปจัดสำรับกันค่ะ
Home sweet home.
Home sweet home <laughs> ก่อนจะมาจัดสำรับในสิ่งที่เราไม่ลืมก็คือเอาข้าวไปเช็ดน้ำพริกหรือว่าไปคลุกกับน้ำพริกในครกนะคะ หอมจะแค่คลุกๆนะคะ จะไม่ตำจนแบบว่าเหนียวนะ นี่ค่ะ หอมได้แรงโอ้เก่งๆ ไอ้ยะ ไอ้ยะละกา ไอ้ยะละกา จัดเสิร์ฟ ฮะ Varsågod คุณเลมโบบอก tack så mycket ฮะ <laughs> ขอบคุณครับแกบอก ทานเสร็จแล้วอ่ะเรามาดูหน้าตาอาหารของเราค่ะ น้ำพริกกะปิ แกงบวดฟักทองค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องเห็ดดำนะคะ ตามด้วยแตงกวาแล้วก็กะหล่ำนึ่งนะคะ นี่ข้าวที่เรานำไปคลุกในครกนะคะ มาจ้า มาทานข้าวกันจ้า อาหารหวานคาวพร้อมเลย ครัวไทยในสวีเดนวันนี้นะจ๊ะ หอมน้ำพริก มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานข้าวด้วยกัน โอ้โห ก็แอบแบ่งไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าแอบทำคลิปเรียวค่ะ อร่อยมาก ละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ไข่ คลิปนี้ก็จัดให้ชมแบบเต็มๆอีกแล้วนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ชอบในการให้ผักกาดหอมเข้าครัวค่ะใครมีอะไรทานบ้างเอามาแชร์กันนะจ๊ะกะหล่ำหัวแหลมจ้ะ อันเนี้ยไข่ตุ๋นเนี่ยแม่เขาจะพาทานกับผักนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานกับผักสดค่ะถ้าทานกับผักสดแล้วมันจะเหม็นคาวอร่อย อยากได้เนียงหมาน กรอบๆโอ้ไม่ได้ลิ้มรสมานานแล้ว ละมุนลิ้นมากไข่ตุ๋นเห็ดดำ ละมุนลิ้นมาก อยู่บ้านเราก็ตำใส่กุ้งหวานก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆนะอร่อย อยู่เมืองนอกนอกเมืองแบบนี้อะไรที่มันไม่มีถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงไปค่ะก็จัดให้ชมได้ประมาณนี้ ทำไข่ตุ๋นก็เพราะว่า เรามีไข่ขาวของคุณแลมโบ้มาผสมด้วยไม่ต้องไปทิ้งค่ะ แกงบวดฟักทองก็มีน้ำเชื่อม ที่เหลือ คราวก่อนโน้นก็ทำแต่ว่ามันเก็บได้ไม่นานเพราะว่าหอมใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ คุณแลมโบ้ทานอร่อย ไข่ตุ๋นอร่อยมาก ไม่ได้ทานนานมากแล้วไข่ตุ๋นก็ถนอมไข่ ด้วย จำได้ไหมคุณแลมโบ้ซื้อมาหนึ่งแผงใหญ่ แต่ว่าไข่เดิมยังไม่หมดคุณแลมโบ้ซื้อมาใหม่ค่ะ ก็เลยเอามาทำ ไข่เดิมก่อนไข่เก่าก่อน หอมตะไคร้จ้ะ ถ้าไม่มีไข่เราก็ ทำไข่น้ำ ถ้าไม่มีไข่ตุ๋นเราก็ทำไข่เจียวได้วันนั้นคราวก่อนก็ทานไข่เจียวไปจ้ะ ไข่เจียวเห็ดดำเนาะแกงส้ม หรือไข่ต้มเฉยๆก็ดี แกงจืดสักถ้วยก็เลิศ ชอบทานอาหารที่มันแมทกันนะคะ อร่อยจริงๆ ขอเบิ้ลขอเบิ้ล วันหยุดของคุณลัมโบ้ค่ะวันนี้ สุดยอดปลายจน Vill du ha mer älskling?
Va?
Komma. Jag äter och prata med FC.
FC.
อืม อือหือ
Tack så mycket.
Varsågod. อันนี้สปาเกตตี้ค่ะ นี่ฟักทองค่ะ เป็นงานนะ เป็นงานเป็นงาน เอามาโชว์ เฮ้ย จะว่ากินง่ายก็ไม่ง่ายนะคะคุณลัมโบ้น่ะ บางท่านบอกว่าทำอะไรให้กินก็กินเขาไม่ชอบเขาก็ไม่กิน เป็นพวกเครื่องเทศเครื่อง ลาบเครื่องลาบเครื่องก้อยต้มยำน้ำพริกเขาไม่กินแล้วค่ะ เหลือถ้วยเดียวละขยับมาหน้าจอเจอกันหน่อย มาจะมาเติมของหวานกัน อร่อยมากค่ะ สามารถเอาข้าวเหนียวมาใส่ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้ำมันเหลือหรือว่าถ้าเราอยากจะทานอย่างเงี้ยค่ะ หอมละมุนลิ้นมากค่ะ ทานเผื่อทุกท่านเลยนะคะ สามารถทำด้วยมันเทศ หรือว่ามันฝรั่งก็ได้นะคะฟักทองหรือว่าจะเป็นกล้วยหอมก็ได้บ้านเมืองเขาจะมีแต่กล้วยหอม กล้วยน้ำว้านี่มาจากไทยก็จะแพงค่ะ ดัดแปลงได้ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองมันต้อง รู้จักดัดแปลงค่ะ ตอนนี้ก็ นั่งดูอากาศที่มันปรวนแปร เดี๋ยวก็มีแสงแดดเดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็มืดจ้ะ คอนเทนต์แบบเรื่องจริงค่ะ <laughs> ทำจริงกินจริงทำเองกินเอง นักเลงพอ โอ้ยขนาดฟักทองบ้านเขานะ ถ้าเป็นฟักทองบ้านเรานี่จะอร่อยกว่านี้จ้ะฟักทองบ้านเขาไม่มันนะคะแต่ออกรสหวานจ้ะ ถ้าเป็นฟักทองตามหัวไร่ท้ายทุ่งบ้านเรานะโอ้โห แบบว่าใช้ขวานจามเอาอะความเหนียวความมันของเขาอะนะคะคิดถึง คิดถึงก็ทำยังไงได้แล้วก็มาดัดแปลงเอาจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนด้วยกันค่ะ ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอกราบงามๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ